When the weekend comes, I can do whatever I want. 바람 따라
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction ของช่องเรากันเนาะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะเมนคนแรกของเรานะคะ ก็คือพี่แทนั่นเอง ก็วันนี้นะคะก็พี่แทนะคะได้ comeback นะคะใน single เพลงที่ชื่อว่า Weekend เนาะก็ตั้งแต่เพลงไหนนะ What Do I Call You นะคะก็พี่แทก็ไม่ได้ comeback เลยนะทุกคน <laughs> คือเราก็รอมานานมากๆแล้วนะคะ โอเคในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เพลง Weekend ของพี่แทกันเนาะโอเค ก็ตอนนี้นะคะ เพลงปล่อยออกมาแล้วนะ ใส่แว่นนิดนึง โอเคค่ะ เรามา react กันเลยดีกว่า งั้น เริ่ม
가장 가까운 바다 혼자만의 영화관 그냥 이끌
พี่แทแบบสีผมนี้เราชอบมาก นี่คือแบบใน teaser เลยนะ เมื่อกี้
Every morning 울린 삐삐삐삐 소리 귀에 윙윙윙 맴도는 나를 재촉하던 모닝콜 없이 일어나 치즈케이크
น่ารัก
유리 컵컵 컵방 가득 내린 컵컵 커피 한 잔 아이스로 할래 아주 여유롭게 문득 시계를 보니 벌써 시간은 열두 시
พี่แทใบ้แล้วนะว่ามีท่าเต้นอะ
아 주 느릿해
<laughs>
그리곤 하품 한번 할것 기지개
พี่แทไม่ได้เต้นมานานมากแล้วแหละจริงๆ
오늘 뭐 할까 창문 너머 계절의 시선이
<laughs> คือ MV คือแบบเป็นโทนแบบชมพูม่วงมากเลยนะ
설렘 맘을 두드려 내게 손짓하는 싱그러운 바람 타고서 떠나볼까 when the weekend comes
ว้าว
I can do whatever I want. 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go. 가장 가까운 바다 혼자만의 영화관 그냥 이끌리는 대로 해도 괜찮으니까 훌쩍 떠나보는 drive 뚜벅 걸어도 좋아
น่ารักมาก
뭐든 발길 닿는 대로 지금 떠나보려 해. 하루쯤 세상의 얘길 무시한 채 내가 나의 하루 를 좀
พี่แทแรปด้วยทุกคน
해. No no stress 고민 안 할래
เป็นทุกอย่างเลยนะ
Left right 내 맘대로 가본 적도 없는 길 뭐가 있든지 I don't need a map when I roll the street 이어가보는 이유는 for a little fun. Guess up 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 좀 더 올라가 하루 종일 모퉁이 따라
ก็คือร้องเพลงเองแรปเองนะคะ
이름 모르고 창을 바라보다 뜨거운 햇살을 피해 벤치에
น่ารักอ่ะ
잠깐 앉아봐. 느려지는 걸음 그림자의 속도를 따라 함께 걷는 태양과 발을 맞추고
ชอบเพลงอ่ะ คือไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วเนาะ เสียงพี่แทอะ
오고 싶은 걸 떠나봐도 when the weekend comes I can do whatever I want. 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go. 아무 계획이 없어서 완벽한 plan 우연히 찾아낸 secret place
เราชอบเซตนี้อ่ะ
그곳에 두고 온 나만의 작은 짐 두고 온 내 작은 골목길 끝을 돌아 만나게 될 기분 좋은 surprise 또 설레임 두근두근 온종 일
เจอกันเจอกัน
하루 종일 고소한 향기의 커피숍 눈에 들어오는 예쁜 옷
น่ารักมากเลยอ่ะ
For the weekend, for the weekend 맘에 들어오는 걸 더는 망설 이 기 싫은 걸 그래도 돼 when the weekend comes I can do whatever I want.
ก็คือแบบ ท่อนนี้คือแบบ
바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go. 가장 가까운 바다 혼자만의 영화관 그냥 이끌리 는 대로 해도 괜찮으 니 까
คือพี่แทแบบ หน้าเด็กมาก
저 떠나보는 drive 뚜벅 걸어도 좋아 뭐든 발길 닿는 대로 지금 떠나보려 해. Oh.
Weekend Pink เลยนะ คือแบบ Pinkblood มาก <laughs> คือ MV ดู Pinkblood มากเลยทุกคน <laughs> โอเค หวานมากเลยนะคะเพลงนี้ ก็เราก็ได้ react นะคะ เพลง Weekend เนาะของพี่แทจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ <laughs> จะบอกว่าเพลงเป็นเพลงที่แบบว่าสบายสบายเลยนะ แบบฟังแล้วรู้สึกแบบเหมือนแบบอยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ย <laughs> พูดเวอร์ไปหรือเปล่า คือพี่แทคือใน MV นะคะ คือแบบหวานมาก คือแบบเป็นแนวแบบหวานๆเนาะ คือ pink เลยนะคะ MV ก็คือเป็นโทนชมพูม่วง ชมพูม่วงทั้ง MV เลยนะ คือเราชอบหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> คือแบบนานๆทีเลยนะที่พี่แทจะแบบมา comeback เนาะ แล้วก็ปล่อยเพลงให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ ก็คือเพลงนะคะ เพลงพี่แททั้งร้องแล้วก็แรปเองด้วยนะ <laughs> เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันนะ แต่จริงๆพี่แทก็ spoil ไว้ก่อนแล้วล่ะค่ะว่า เออจะมีแบบแรปด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะ นานๆทีเลยนะพี่แทจะแบบมาเต้นเนาะ <laughs> ก็ดีใจนะที่พี่แทได้ comeback นะคะ ทุกคนโซวอนก็รอมานานแล้วล่ะนะ จริงๆก็อยากให้สาวๆได้ comeback กันนะคะ ยังไงก็รอดูกันเนาะว่าพี่แทได้ขึ้นรายการเพลงด้วยนะเออจะบอกว่าพี่แทได้ขึ้นรายการเพลงด้วยก็คือรอดูกันนะคะว่า performance เนาะใน stage รายการเพลงจะเป็นยังไงนะก็รอติดตามชมกันนะคะทุกคนยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะไปฟัง MV เพลง Weekend ของพี่แทกันด้วยเนาะพี่แททั้งน่ารักแล้วก็ตัวเพลงนะคะหวานมากเลยนะ <laughs> ใครเป็น Pinkblood ก็ห้ามพลาดนะคะเพลงนี้ <laughs> ใครชอบสีชมพูก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ยังไงก็ขอลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ ในครั้งหน้านะคะจะกลับมากับการทำ reaction เพลงไหนวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะ ในครั้งนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย